ถ้าพูดถึงนักแสดงสายกิจกรรมต้องมีชื่อของแพรว เฌอมาวีร์อยู่ด้วย สาวคนนี้นอกจากจะเล่นเซิร์ฟสเก็ตแล้ว ตอนนี้ก็หันมาหลงรักการทำกาแฟ จากที่ชอบดื่มกาแฟอยู่แล้ว พอได้มาลองทำเอง แพรวบอกเลยว่ารู้สึกผ่อนคลายและได้ใช้เวลากับตัวเองมากขึ้น แต่อะไรที่ทำให้แพรวเริ่มรักการทำกาแฟไปฟังกันค่ะ
ช่วงกักตัวโควิดมันออกไปไหนไม่ได้อะมันไม่มีอะไรทำแล้วก็มีความคิดที่ว่าทำกาแฟกินเองแล้วจะประหยัด ออกกล้องไม่ได้เดี๋ยวแม่รู้เนี่ยแม่จะรู้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแหละพี่ ก็ซื้อมาเรื่อยๆซื้อทั้งอุปกรณ์ทั้งเมล็ดแล้วพอแบบพอมันยิ่งไอช่วงแรกๆมันจะยิ่งเห่อะมันจะอยากรู้อยากลองมันจะแบบ โอ๊ยอะไรก็ตื่นตาตื่นใจไปหมดตอนนี้เริ่มสงบสติอารมณ์เลยเพราะว่าต้องหาเงินก่อน มีไปถามจากผู้รู้ เปิดจากอินเทอร์เน็ตบ้าง แล้วก็มีแลกเปลี่ยนเป็น community ของเรากับเพื่อนคนที่เขารู้เรื่องพวกนี้ก็เหมือนทักคุยกันเหมือนอารมณ์เหมือนผู้หญิงคุยกันแบบเครื่องสำอางตัวไหนดีมันก็เป็น feel นั้นของเรากับเพื่อนเหมือนกันค่ะ ส่วนมากจะกินเป็นกาแฟดำก็จะชอบเป็น drip หรือกาแฟฟิลเตอร์ค่ะ กินอยู่บ้านมากกว่า มีเอามาทำเล่นบ้างช่วงกำลังฝึกวิชาว่าแบบเอ๊ะกินยังไงเอ๊ะทำไมทำแล้วมันยังไม่อร่อยมันคาใจพี่ แล้วก็พอกินแล้วมันติดอร่อย <laughs> ชอบมันสนุกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมอง อยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่า มันละคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah. อยาก